มาอัปเดตข่าวสารจากทาง Lenso หน่อย ตอนนี้ Lenso ก็คือมีล้อ เอ็กซ์ แอล เจ็ด ออกใหม่ในปีนี้ก็คือปี สองพันยี่สิบห้า เอง มีตั้งแต่เพลาเดิมเพลาลอยนะที่เคยทำคลิปไป สามารถย้อนดู EP เก่าๆได้เดี๋ยวโยนให้นี่นี่นี่สามารถดูได้เลย ซึ่งตอนนี้ก็มีเพิ่มมาคือที่ผมบอกคือ เอ็กซ์ เจ็ด เอฟ ใน EP นี้ EP ที่ สิบ คือสำหรับล้อหน้ามีทั้งขอบ สิบห้า และ สิบแปด นิ้วเช่นเดียวกัน และตอนนี้ผมมีทำมาใหม่นะวันนี้นะเพิ่งออกมาก็คือโมเดลนี่ครับนี่เดี๋ยวยกให้ดู คือล้อสำหรับรถนี่ครับหกรูร้อยสิบสี่จุดสาม หรือนิสสันนาวาร่านั่นเองทำออกมาเป็นโมสีใหม่ สีแรกคือที่ผมคือเดี๋ยวพูดเรื่องดูนี่เป็นสี silver เนาะสีนี้คือสีใหม่ผมสั่งทำมาเอง มีเพียง สามสิบ วงในไทยอ่าคือจะเป็นสีดำขอบดำ บี เอส ยู ลูกค้า request เยอะก็เลยทำสีนี้ขึ้นมาให้ สามารถใส่กับนาวาร่าได้ตรงเลย ไม่ต้องแปลงอะไรครับคือหกร้อยสี่แล้วก็เบ้าพอดีเป๊ะเลยทำมาให้แล้วสำหรับล้อหลังเท่านั้นนะ ตอนนี้มีเฉพาะล้อหลังบรรทุกหนักนะ อันนี้อัปเดตให้ฟังอยากได้ต้องมาที่ Love and Deer นะจ๊ะ <laughs> อ่ะช่องทางการติดต่อมั่งสุดท้ายแล้วก็คือถ้าอยากได้ล้อบรรทุกนะครับ เรามีจำหน่ายนะล้อบรรทุกยางบรรทุกล้อซิ่งยางซิ่งมีทุกอย่างเลย สามารถมาที่ออฟไลน์ก่อนหน้าร้านปทุมธานีเลิฟมีเดียไทย สามารถจิ้มในลิงก์ Google Map ปึ้งได้เลย นี่คือหน้าตลาดไทย ติดบนโยธินฝั่งขาเข้ากรุงเทพติดทางเข้าตลาดไทยป้ายสีเขียวเลยมาป้ายสีส้มเลิฟแอนด์เดียแน่นอนครับผม